อันนี้คือ
ไม่รู้เหมือนกันแป้งหรืออะไร
มา
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก
โอเคครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะห้าสี่สาม
อ่ายินดีกับคุณเจฟนะค
สองหนึ่งยินดีด้วย
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีครับ
กับ
เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รางวัล
ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อก่อนเลยครับผมก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดครับผมก็หวังว่าจะสนับสนุนต่อไปครับผมแค่นี้ครับ
นักร้องนัก
อ๋อ
นักร้องชาย
ครับผม
ไทยสากลยอดเยี่ยม
ครับผม
อวอร์ด รางวัลนี้แบบโอ้ยมีความหมายกับเจฟไงบ้าง
จริงๆมันมีความหมายตรงนี้ว่า เรา เราเหมือนได้เห็นว่าเพลงมันทำงานกับคนมากแค่ไหนอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ารางวัลของผมเนี่ยถามว่ามันเป็นผลงานที่ดีไหมผมเชื่อว่าทุกผลงานมันดีเสมอ หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นแค่ได้รวมร่วมไปอยู่ใน nominate กับหลายๆคนคือเพลงทุกคนดีมาก แต่ว่าสิ่งนี้มันเหมือนเป็นเป็นการบอกผมว่าเพลงของเรามันได้พูดกับใครหลาย ๆ คน แล้วก็มันแบบเออเหมือนได้ reach ไปนี่หลาย ๆ คนจริง ๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นการันตีตรงนั้นแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณจริง ๆสำหรับ
ไม่ซึ่งเพลงเจฟก็เป็นเพลงที่แบบเราตั้งใจทำออกมาด้วยไงมันถึงได้ตอบตอบแทนเจฟจริง
ครับ ผมขอบคุณจริง ๆ ครับ
เออหลังจากนี้จะมีแบบว่าโปรเจกต์อะไรให้แฟนๆได้อัปเดต
ผมฝากซีรีส์ผมได้ไหม
ได้สิ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันไหม อะไรอะ
เอาจะไปเจอกันที่ไหน
<laughs> ผมผมไม่รู้ผมหลุดอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเอาเป็นว่าก็ฝากซีรีส์ผมผมกำลังทำซีรีส์อยู่ครับผมก็
เมื่อไหร่นะ
เอ่อเดี๋ยวจะมีประกาศอยู่ในตารางเร็วๆนี้เชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นกันครับผม
เออ อันนี้คือซีรีส์ที่หลายๆคนรอคอยเนาะ
อ่าใช่ครับคือซีรีส์ผมผมเรื่องนี้ผมเป็น Executive Producer เอง แล้วก็ลงไปอยู่ใน part ไม่ว่าจะเป็น writing
อืม
part ทุก ๆ อย่างเข้าไปดูหมดเลยอะไรเงี้ย
อุ้ยนาย เขียนบท
เขียนด้วย exec ด้วยเข้าไปห้องตัดด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะดูแบบทุกๆอย่างให้มันออกมาดี
โอ้
เพราะว่าไม่มีอะไรอยากทำเฉยๆ
นี่คือครั้งแรก
passion ใช่
ครั้งแรกของชีวิต
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันเป็นไงบ้าง
มันจะเป็นยังไงบ้างคะ
เออตอนได้เข้าไปอยู่
ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าใครแสดงเป็นอะไร
เออ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าพอรู้ว่าใครแสดงจะต้องตกใจมากแน่ๆ
อืม
หวังว่าอ่าคนที่คุณก็รู้ว่าใครอาจจะอยู่ในนั้นเออ
เอา แล้วตกใจแค่ไหนที่บอกว่าตกใจมาก
ก็รู้ว่าเฮ้ยอาจจะมี JeffSatur หรือเปล่า
อ๋อ
ก็น่าจะรู้แล้วแหละ
ต้องมีสิต้องมีสิเออ
ครับผมฮะ
แล้วคนอื่นๆก็รอรอประกาศใช่ไหม
ใช่ครับผมรอประกาศ
ให้รออีกนานแค่ไหนคะ
อีกไม่นานครับผมเอ่อวันที่เท่าไหร่นะ วันที่วันที่สิบห้ามี
มี
วันก่อนหน้านั้น
มิถุนา
มีนา
โปสเตอร์วันที่เท่าไหร่สามครับ วันที่สามครับผม
อันนี้อ๋อ
อันคือเปิดตัวปุ๊บพร้อมถ่ายทำเลย
เซอร์ไพรส์เบอร์หนักเลยครับ
โอ้
ใช่ผมก็เซอร์ไพรส์ด้วย ใช่ผมก็รอว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้เป็นคือผมมันไม่รู้ว่าเอ่อโปรเจกต์เนี้ยคนจะแบบรู้สึกยังไงจะแบบเอ่อ support อะไรยังไงไหมแต่ว่าจริงๆก็ต้องขอบคุณว่าเอ่อที่มาถึงตรงนี้ได้ เพราะว่าทุกคน
อืม
support จริงๆ แล้วก็หวังว่าจะชอบกันในโปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมเอ่ย
หรือว่าเพิ่งเริ่ม
ก็ เป็นเป็น initial stage เป็นเพิ่งเริ่มเริ่มเริ่มครับผม
แล้วลงทุนเองด้วยปะ
ตอนเนี้ยโดนกับ pilot ประมาณหนึ่ง
<laughs>
ประมาณหนึ่งครับผม
เยอะยัง
ก็ใช้ได้อยู่ครับ
เออเพราะว่าเราทุ่มทุนสร้างเนาะ
ครับ ใช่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 เพราะว่าอยากอยากให้มันออกมาเป็นแบบที่เราคิดเลย
อ่า
ไม่อยากแบบกักอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันควรจะเป็นแบบที่เราคิดไว้ว่ามันควรจะเป็นแบบไหน
โอ้ยอย่างนี้ต้อง
มันจะออกแนวหนังไหม
ผมอยากให้มันเป็น cinematic มีความแบบรู้สึกว่าเออมันมีความดูเหมือนดูภาพยนตร์อยู่ แต่เป็นภาพยนตร์แบบเป็นซีรีส์
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
มันกี่ตอนนะกี่ตอนเอา spoil หน่อย
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
เออ
วางแพลตฟอร์มยังเก็ต
ยังบอกไม่ได้เหมือนกัน
อย่างเหมือนกัน
อ่ะหรือให้โอกาสขายลูกค้าได้เลยนะคะ
ครับผม ครับผมก็ใคร
เขาได้เลยเนาะได้เงิน
<laughs> ครับผมใครใครตอนนี้ก็ตอนนี้ก็แบบว่ามีคุยคุยครับผมสำหรับใครที่แบบสนใจในตรงนี้ก็สามารถเข้ามาคุยกันได้กับทีมงานสตูดิโอซัตเทิลครับผม
เออ
อันนี้คือผู้จัดท่านหนึ่ง
ครับผม สปอนเข้าได้ครับผมก็เป็นผู้จัดท่านหนึ่งแล้วก็เป็นผู้เล่นท่านหนึ่งด้วย
เออ เออ
ครับผม
เอาเอาทำทุกอย่างเลย
ครับผมฮะ
โอ้ยจะเก่งไปไหมคะคุณขา
สนุกครับผมว่ารู้สึกว่าอยากทำเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากเลย
อ๋อ
อะไรมันเป็น passion ที่ทำมานั่งทำกันแบบผู้จัด
คือผมมาชอบดูซีรีส์ดูภาพยนตร์อยู่แล้วมันมันมีภาพในหัวเราว่าอยากอยากทำงานของเราออกมาเป็นไงมันเหมือนการ produce เพลงฮะ
เออ
อันนี้ produce เพลงมาแล้วลองมา produce ซีรีส์ดูบ้างทีว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
ขออย่างเดียว
ขอนอนอ๋อผมว่ามันเป็นแนวที่โอเคมันมี
แนวไหน
part ของความเป็น
อ่า
thriller มันมีความเป็นของมันเป็นแฟนตาซีนิดนึง
โอเค
มันมี part ของความเป็นแบบเฮ้ยมันไม่ได้ตึงขนาดนั้นมันมีความ relax ด้วยความ romance ความ
เออ
comedy อะไรเงี้ยมันต้องรอติดตามดีกว่า
เออ นี่นักแสดงต้องแบบพูดภาษาอังกฤษด้วยได้ปะ
แปลว่าเรา
ไม่มีครับเป็นเป็นภาษาไทยแล้วก็เอ่อแต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะ
อ๋อ โอเค
relate กับใครหลายๆคนเพราะว่าผมมองว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ที่เอ่ออยากให้ไม่ว่าใครก็สามารถดูและสนุกกับมันได้
อ่า
แสดงว่าเป็นโปรเจกต์ที่เรามองว่าจะขายต่างประเทศด้วย
เอ่อผมจริงๆผมมองว่ามันเป็น global อยู่แล้วหมายถึงว่าไม่ได้มองว่ามันควรจะเป็นที่ไหนที่หนึ่งอะไรผมรู้สึกว่าสัก world world stage อะก็หวังว่ามันจะออกไปถึงตรงนั้น
มัน challenge ตัวเองเยอะไหมกับการที่ทำอะไร
challenge มากเลยครับผมผมไม่คิดว่าผมต้องมาทำอะไรอย่างนี้แล้วมันเร็วกว่าที่คิดไว้มาก
อ่าฮะ
เอออยู่ดีๆแบบมันผ่านไปเร็วมากแล้วอยู่ดีๆเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงแต่ว่าผมก็เชื่อว่าทุกอย่างมันมันสนุกอะแล้วเราทำด้วย passion มันก็คิดว่ามันจะออกมาดี
แต่หนังใหม่เราก็กำลังจะออกนี่เพราะว่าโปสเตอร์มาแล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
อันนั้นก็ว้าวมากเหมือนกัน
อันนั้นก็น่าจะว้าวนะครับผมเพราะหลายๆเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะไม่รู้ว่าหนังเกี่ยวกับอะไร
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะอยู่ในสวนทุเรียนรู้อย่างเดียวตอนนี้
ผมยังรู้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเผลอพูดพูดออกไปนะครับผมเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ครับผมแต่ว่าหนังเรื่องนี้มีนักแสดงหลายๆคนที่แบบเก่งมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับทุกคนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
<laughs> อ่า
message ของเรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง แอล จี บี ที คิว พลัส เนาะหวังว่ามันจะได้พูดแทนใครหลายๆคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัสว่าอันนี้
เออ
message ที่สำคัญจริงๆ
ก็รอเนาะ
ครับผม
ถ่ายจบไปแล้วเนาะ
เรียบเรียบร้อยครับ
อ๋อเรียบร้อยโอเคขอบคุณค่ะเจฟ
ขอบคุณครับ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 
อ่ะมีถ่ายรูปก่อนลูก